อ่ะคลิปนี้ขอบคุณนะชาวภาคอีสานตั้งยี่สิบจังหวัดอ่ะ ที่ว่ามาให้กำลังใจอดีตนายกทักษิณ ที่เรือนจำคลองเปรม โอ้ สุดยอดครับผมขอบคุณมาก แทนท่านเลย แทนใจเลยบอกตรงผมก็ถ้าผมมีเวลาผมก็ไป แต่ผมอยู่ไกลผมก็คงจะไปยากเพราะว่าช่วงนี้งานการก็หยุดไม่ได้อะไรก็ มีภาระไปหมดครับผมช่วงนี้ไปไหนไม่ได้จริงๆครับผมนะ มันช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง มันโอ้ จริงๆข้าวยากหมากแพงจริงช่วงนี้ลำบากลำบนกันทุกคนครับผมนะ ใครมีกำลังทรัพย์มีกำลังใจก็ไปครับผม ไปให้กำลังใจ ไปนั่งอยู่แค่หน้าเรือนจำคลองเปรมก็พอแล้วเชื่อผมนี่นะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเชื่อผมเห็นพ่อแม่พี่น้องเข้ามาอุดมการณ์เดียวกันน่ะคือคนที่รักทักษิณรักตระกูลชินวัตรแน่นอนที่มาให้กำลังใจตลอดครับผม อันนี้ผมมองตรงเลย ถ้าผมรวยสักหน่อยนะมองตรงนะ พี่น้องทุกคนที่ไปนั่งอยู่หน้าเรือนจำนั่นนะผมบอกตรงนะ ผมจะเลี้ยงให้หมดเลยจะกินอะไรผมเลี้ยงให้หมดเลยเผอิญผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นแต่ผมมีตังค์นะผมจะเลี้ยงทุกวันเลย ไปนั่งเป็นเดือนมันให้เลี้ยงเป็นเดือนเลยถ้าผมมีตังค์นะ แหมเป็นหมื่นล้านแต่ล้านของเขาไม่มีบ้างนะ เงินเงินหมื่นยังไม่มีเลย <laughs> เอาพูดให้ฟังครับผมขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณทุกคนนะขอบพระคุณทุกคน ที่ ไป ให้กำลังใจอดีตนายกทักษิณชินวัตรกันทุกคนครับผม ผมบอกตรงไป มันมีความสุขทางใจอย่างผมเนี่ยบอกตรงผมทำคลิปทุกวันเชียร์ทุกวัน ผมบอกรักท่านทุกวัน ถึงท่านจะไม่เห็นผม แต่ว่าผมก็เห็นอยู่ใจผม ผีสางเทวดาก็คงจะเห็นนะว่าผมรักจริง ผมภูมิใจที่ผมได้ รัก ได้สนับสนุน ได้นำเสนอสิ่งดีๆของท่านให้สู่สายตาประชาชน สู่หูคนบางคนที่อาจจะไม่ได้ฟังไม่เคยได้ฟังว่าความดีมีอะไรบ้างยังไงยังไง ก็อาจจะได้เข้าไปซึมซับมั่งก็ได้นะครับผมอันนี้ผมภูมิใจนะทุกวันผมทำคลิป มา ลงทุกบ้านของผมเลยเหลืองเขียงแดงดำอะไรผมทำหมดลงหมดเพราะว่า ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า อดีตนายกทักษิณดียังไงตระกูลชินวัตรดียังไงผมบอกตรง เออ ถ้าไม่ดีผมก็ไม่เชียร์ เพราะความดีผมถึงเชียร์ ความดีมีผลงานทำเพื่อปากท้องประชาชน รากหญ้าโดยตรงโดยแท้แท้จริงเลย เออ ถึงใครจะลืมบุญคุณท่านยังไงก็ช่างมันไม่เป็นไรหรอกเรื่องของเขา เขาจะลืมบุญคุณขนาดทุกวันบางคนน่ะใช้บาทสามสิบบาทอยู่ยังลืมบุญคุณเลยก็มี บอกว่าโอ้โหบาทสามสิบบาทอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็แล้วแต่เขาเถอะไม่เป็นไรครับผม ก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้คุณรักษาตัวให้หายก็พอแล้วนะเออแล้วค่อยไปว่ากันเออไอเรื่องการรักใครเชียร์ใครคุณก็ไปรักไปเชียร์ตามสบายบอกตรงนะ เนี่ย ผมพูดให้ฟัง ว่า อดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตรเนี่ยดีมากไม่ดียังไงอะตามจริง ทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำมาเพื่อประชาชนจริงๆเพื่อคนจน เพื่อคนชาวรากหญ้า ผมบอกตรงผมก็อยู่มานี่ครึ่งผีครึ่งคนแล้วนะอายุผมไม่ใช่น้อยนะ ผมก็บอกว่าผมดูนักการเมืองมาทุกคนตั้งแต่ยุค ป๋าเปรมเลยผมบอกตรงนะ ผมรู้จักยุคแรกคือยุคป๋าเปรมแค่นั้นเอง นั่นแหละ ก็ ตั้งนั้นก็มาชาติชายพวกอะไรบรรหารพวกอะไรเงี้ยพวกเนี้ย ชาวลิตอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้พวกยึดอำนาจกับคอสช อะไรก็ไม่ชออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วมันหลายคนนะนั่นแหละ มายันยุคอภิสิทธิ์เดอมายันยุคจะชวน เนี่ย มันไม่มีใครมีผลงานเลย ทำดีมีผลงานไม่มีเลย มีแต่เนี่ยผมบอกตรงนะผมก็ไม่ได้อวยพรรคนะพรรคของตระกูลชินวัตรนี่แหละ เออตอนนี้ก็มาเป็นพรรคเพื่อไทย มีแค่พรรคเดียวจริงๆที่ทำเพื่อประชาชนแล้วมีผลงานจริงๆจับจ้องได้จริงๆนอกนั้นผมก็เห็นเข้ามาเล่นการเมืองกันแบบไม่เห็นมีพรรคไหนมาทำเพื่อประชาชนเลยแล้วก็จับต้องไม่ได้สักอย่างนโยบายอะไรช่วยเหลือประชาชนจริงๆไม่มีบอกตรงเออมีไอ้ยุคไอ้อ่าอ่าไอ้ที่ว่าตาตู่เนี่ยก็หน่อยนึงก็มีเออช่วยเหลือประชาชนหน่อยเรื่องไอ้ คนละครึ่งเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นด้วยว่าโอเคพอได้อยู่นะพอได้อยู่ แต่มันก็กู้มากเกินไปโดยการที่หมายความว่าให้ ให้พร่ำเพรื่อเกินไป ไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ให้ไอ้เงินคนจนคนละห้าพันหมื่นนึงอะไรเงี้ยผมก็บอกตรงมันก็มันก็พร่ำเพรื่อเกินไป มันเละเทะเกินไปแค่นี้ถ้าจัดระบบดีๆแกก็โอเคนะแต่แกก็ยังทำเพื่อประชาชนนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ก็ถือว่าท่านก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแต่ท่านอยู่แล้วท่านแบบ ท่านมาอยู่อยู่ยังไงอยู่แล้วก็อยู่ไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ได้ไงถามจริง รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจประชาชนเนี่ย รัฐบาลที่ เป็นรัฐประหารเนี่ยมันมันมันไม่มีใครต่างประเทศเขาไม่ยอมรับหรอก ทั่วโลกเขาเขาไม่ยอมรับ ถึงทำอะไรไม่ได้ไง ทำมาค้าขายอะไรกับต่างประเทศเขาก็ไม่เอา ใครจะกล้าลงทุนไหมก็ไม่มีใครกล้ามาลงทุน เพราะอย่างเงี้ยเพราะรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพในการที่หมายความว่าคุณเป็นเหมือนรัฐบาลที่ยึดอำนาจมาเนี่ย เขาไม่เอาไงทั่วโลกเขาไม่เอาเขาไม่เชื่อใจเขาไม่กล้าลงทุน นี่แหละมันผลเสียบอกตรง ถึงบอกว่าเทียบกับรัฐยารัฐบาลของอดีต นายกทักษิณนะมันคนละเรื่องเลย บอกว่ารัฐบาลของอดีตนายกทักษิณและพรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรคตอนนี้พรรคของท่านคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรคของท่านเนี่ยคือนโยบายทุกอย่างเขาทำแล้วแบบว่าต่างประเทศเขายอมรับอ่ะเออ ต่างประเทศเขารับด้วยเขาโอเคด้วยเนี่ยเรื่องสามสิบบาทเนี่ยมองตรงเนี่ยโหต่างประเทศเขาชื่นชมกันทั่วโลกเลยนะมองตรงนะมีประเทศนี้ประเทศเดียวที่ทำได้ประเทศอื่นไม่มีทางทำได้เลยใช่ไหม เนี่ย แค่แค่นโยบายเดียวโครงการเดียวเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันเป็นการที่ทำให้ระบบ ประเทศไทยเราเนี่ย ลดการเหลื่อมล้ำของ ของประชาชน ได้ลงมาเข้าใจไหม เออจากคนที่ มันจะต้องแบบว่าไม่มีเงินมีทองก็ต้องไปอยู่อนาถาแบบ โอ้อยู่แบบ คนป่วยไร้ญาติไร้อนาถาคนป่วยไม่มีเงินเนี่ยก็คือคิดเอาแล้วว่าจะอะไรล่ะคนป่วยไม่มีเงินจะมีอะไรให้ล่ะไม่มีก็คิดเอาดิ แต่ทุกวันเนี่ยโอ้โหสามสิบบาทนี่โหดีอยู่ดีเหมือนกันประกันสังคมสังคมประกันอะไรมันก็อยู่ดีดีเหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมองตรงเออแต่ช่วงนั้นนะผมมองตรงนะช่วงที่อดีตนายกทักษิณเข้ามาบริหารประเทศนะ นายกยิ่งลักษณ์ด้วยนะมองตรงนะ ตอนนั้นผมทำประกันสังคมนะมองตรงโอ้โห มาตราสามสามนี่แหละมองตรงนะโอ้โหสุดยอดจริงผมยอมรับเลยผม ได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลเอกชนแม่ง สุดยอดจริงว่ะยอมรับเลยว่าโอ้สุดยอดแล้วก็ไม่ไม่แย่งกับบัตรคนจนบัตรสามสิบบาทด้วยตอนนั้นโอ้โหยอมรับว่าสุดยอดเขาทำสุดยอดจริง แต่ตอนนี้เริ่มเละแล้วเพราะว่า ไอ้ไอ้ประกันสังคมก็มาใช้โรงพยาบาลเอกชนมาใช้โรงพยาบาลไอ้ไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนไม่ไม่เอาแล้วมาใช้โรงพยาบาลไอ้รัฐบาลเหมือนกันทุกวันนี้เละเทะไปหมดก็คือแบบว่า พอเละเทะไปหมดก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่า เขาจัดการบริหารประเทศโดยที่ว่า ไม่มีเสถียรภาพอ่ะก็อย่างเงี้ย ก็รัฐบาลที่ยังไม่แข็งแกร่งพอนะบอกตรงเออก็เป็นอย่างเงี้ย ทำให้ระบบมันเละเทะรวนไปหมดบอกตรงโห <sighs> ผมว่าเสียดายบอกตรงนะ บอกตรงถ้าเกิดมี นักการเมืองแบบ อดีตนายกทักษิณหรือตระกูลชินวัตรเนี่ย สักสิบคนในประเทศไทยเนี่ยผมบอกตรงประเทศนี่คงเจริญมากเลยบอกตรงนะ โอ้โห คงไม่อยู่กันอย่างนี้หรอกประชาชน คนรากหญ้าหรือว่าคน มั่งมีก็จะมั่งมีกันต่อไปคนรากหญ้าก็จะลืมตาอ้าปากได้ทุกคนก็จะอยู่ดีมีสุขแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกตรง นี่ผมบอกว่าแต่ผมก็ขอขอบคุณนะตระกูลชินวัตรนี่ไม่ยอมแพ้เนี่ยบอกตรง ท่านสู้เนี่ยสู้ต่อไปนะครับผมผมชื่นชมมากๆเลย แล้วพวกผมอ่ะผม จะรักท่านตลอดไปรักตระกูลท่านตลอดไปนะครับผม ไม่มีการทิ้งครับผมนะ พวกผมจะรักและอยู่ในใจตลอดไปครับผมโอเคแล้วท้ายคลิปก็บอกว่าเออขอบคุณอีกครั้งนะครับผม พวก ยี่สิบจังหวัดที่ออกมาออกตัวเป็น ผู้มา คอยให้กำลังใจอดีตนายกทักษิณนี่สุดยอดครับผมนะ ผมมองตรง การละครั้งหนึ่งผมบอกตรงนะ ถ้าอดีตนายกทักษิณ ท่านไม่ยอมแพ้ไม่ยอมให้ยึดอำนาจวันนั้นนะถ้าเกิดท่านสู้นะและท่านบอกว่า จะขอแยกประเทศนะผมบอกตรงผมหนึ่งในนั้นน่ะแยกไปอยู่กับ อดีตนายกทักษิณแน่นอนผมบอกตรง แยกประเทศผมยังยอมเลยผมบอกตรงอ่ะผมไม่ได้ปลุกปั่นนะแต่พูดเรื่องจริงจากหัวใจครับผมนะโอเคสวัสดี